อนันต์เพื่อไทยXตลาดเมืองใหม่ไอคิวครับพบกับ VENOMXรุ่งเรืองโฮมมาร์ทฝากถึงผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เข้าสู่เพจ Sport Base Media Live นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันได้ครับผู้ชมทางบ้านฮะพิเชษฮะแล้วก็สมชาติครับ ชาติตรงนี้เมธีดักได้
บอลยังลอยกลางอากาศครับไม่ให้เสียงกันครับมาถึงเดชาจับบอลลงซ้ายเติมมาแล้ววัชรินทร์อเล็กซานโด
โอ้
โอ้โห
อเล็กซานโดรซานโตสมรมัง
โอ้โหสอนหน่อยสอนหน่อย
โอ้ยิงไปฉลับชานชัยนะพิษณุลงไปอีกทางเลย
โอ้โห
อุ้ย
กึ่งยิงกึ่งยิงนะลูกนี้ อุ้ยแล้วเสียงใครเมื่อกี้
เสียงอะไรวะ ให้มาที่วสันต์วิทยาการวรพจน์เบิ้ลมาตรงนี้เตยธรฟุตบอลคือความสวยงามเตยธรวัดมาวสันต์โอ้โหดึง
ครับ โอ้โหดูดึง
วสันต์
ยังไม่ผ่านครับแล้วไปเกมโต้กลับครับบอลที่วินัยมองหาใครวินัยล่ามเองตัดเข้ามาข้างในพิเชษโดนดีดไว้ยังอยู่ครับประสัน
เอ้ย วสันต์วิทยาการ ยังได้อยู่ เสียงใครบ่อยวะ2 นาที 2 minutes 2 minutes
ทูมินิส
เอา
มาแล้วครับเมทีออกมาที่
สอนจิต วสันต์
แล้วก็ไม่ได้แล้วเป็นเกมสวนกลับแล้ว
โดนสวนจะ เอาแล้ววินัยจะสวนไหมวินัยได้ไหมฝากมาที่พิเชษพิเชษโดนดีจี้มาพิเชษสายพิเชษ
โอ้โห
เอ้ยหาประตูตีเสมอ
โอ้โหข้างในกรอบประตูไม่มีใครเอาวินัยยังไง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ
อุ้ย
้ย
ดุแล้วบริษัทประตูบอกว่าไม่
โอ้ยปล่อยให้สองได้ไงอะ
ใช่ควิดมาให้วสันต์
ตีทอน
ออกไปใหม่ยังไม่ได้ครับเอาละครับ
สมชาติ ซ้ายพิเชษ
เต็ง โอ้โห
โอ้ย
ไม่ผ่านสิทธิศักดิ์ครับ
โอ้ยที่ได้กันหาจันทร์จังหวะคู่แม่นยำมาก
ครับ
เราจะสวนมาแล้ว
ครับ
ทางซ้ายวัชรินทร์ภูมิแสง
ครับ ออกไปทางขวาครับวสันต์ใส่ลูกนี้ตกพื้นโอ้โห
โอ้ยพิษณุ
เกือบโดนเดชาก็ซ่อนอยู่
โอ้โหสั้นมาเมทีสอนจิตแทรบแล้วก็เรียบร้อยนะครับวัชรินทร์ภูลแส
โอ้โห ฉลับอีกแล้วฉลับสองลูกเลย
ง โอ้โห
นี่ครับ เมธีครับเดินย่องๆมายิงฮะ แล้วก็เขินๆหน่อยครับบอลเข้าหรือเปล่าสันโตส
เข้าเลย
โดนสันโตสเข้าใช่ไหม
โดนสารโต๊ด
โอ้ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย 2-0 ครับโอ้โหเหมือนเกือบจะได้นะจากพิเชษ
นั่นแหละฮะ
แล้วกลายเป็นเสียจาก1เท่ากลายเป็น 2-0
2-0 เลยมันต่างกันเยอะเลยอ่ะ
ใช่ สมชาติปั่นมาอีกทีครับแปะไว้บริษัทประตูเล่นต่อไปเลย
ศิริศักดิ์กันหาจันทร์
พิเชษ
พิเชษ
พิเชษ แล้วพี่มนต์โอ้โหสั้นมาแล้วก็จะโดนสวนกลับมา
โอ้ยวสันต์ เตทอน
ขึ้นกันหลังกันใหม่
วรพจน์สุขสิทธิ์
ออกไปทางขวาครับ
วสันต์วิทยาการ
ยัดเข้ามาตัวบน
อเลซานโดรซานโตส
สุมารมาง
อเลซานโดรซานโตส
กลับมาเลยซ้าย
ออกทางซ้าย เม
ที่
สอน
จิต
เม
ที่
สอน
จิต
ไม่ได้แล้วเมทียังไงตรงนี้ฝากมาสายเตะอเลซานโด
สันต้น
สุบรมัง
แล้วก็
แล้วก็ขาดระเบิดโอ้
อีกแล้
ย
ว
ขาดระเบิดหลายรอบมากอเลซานโดซานโตสุบรมัง
โอ้แกจะให้เดชาพุ่งมงกันสักครู่
เฮ้ยเตะใส่คาน
หมอ
อ๋อชิงมานะจ๊ะ
มาใหม่มาใหม่
ตรงนี้
อเล็ก
อเล็ก
ซานโด
ซานโตส
สุมา
ระ
มัง
วะ
แล้วก็
เรียบร้อยครับวสัน
โอ้โห แกงัดมาช่องตรงกลางแล้วเป็นวสันต์ครับโชว์เข้ามาแปรลอดขาผู้รักษาประตูครับ
เรียบร้อยเลยฮะโอ
โอ้ 3-0ครับโอ้โห
้ โอ้โห
บอลไม่ได้อะไรแก๊กก๊อกกุ๊กกิ๊กก็เข้าไปเลยครับ
โอ้โห
เหนื่อยในเวนอมวันนี้ เลือกคนไม่ผิดหรอก
เออ
แกชอบตีอย่างเดียวอยู่แล้ว มาครับ
วสัน
รอดูอยู่อาแล้วครับเมธีได้จับแล้วก็
เป็น signature เกมนะเมทีนะ
ครับแกเตะทิ้งแหละครับ อะไร
สะดุ้งโยงเลยวะ
ใช่ครับ
โอ้
รับมุกตลอดแหละ
วสัน
แปะลูกนี้ทิ้งออกไปซอน
เฮ้ยตอนนี้เป็นโค้ชแล้ว
เป็นโค้ชแล้วโค้ชฟุตซอลนะ
โค้ชฟุตบอลนี่แหละ
วัชรินเอาวัชรินขาอ้อน
เอ้ย
เอาพี่มนต์ตัดได้แล้ว
ลงมา
สมชาติ
1-2 นวลดี
พิเชษ พิเชษ
นวลดีโดนแย่ทิ้งเลยฮะวรพจน์
และพิชิต อันนั้นที่
จังหวะนี้ไม่ได้จังหวะนี้ไม่ได้เลย
มึงอะร้องไม่ได้เลย วัฒนาปั่นลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วแล้วแกมองแล้ววิทูลอยู่ใส
เอ้ ย อยู่ไหน
วิทูลอยู่ใสแม่นด้วยวิทูล
วิทูล ไหวไหม
เอาตูดบังก่อน
วิทูล
คืนให้คู่ต่อสู้
วสัน
ได้แล้ว
สายแกดูสายแกโอ้ไม่ผ่านนะ
จีรพงษ์โต้เร็วเลยหลุดไหมยังไม่ผ่านเมธีสอนจิตครับ
ไม่ผ่านนะเมที
ให้มาที่นพพรเศรษฐุระ กลับมาใหม่ครับที่เมธีสอนจิตช้าไปแล้วพิเชษ
ชา นวลดี เมธีพิเชษนวลดีพิเชษวัฒนะฝากมาพิเชษตรงนี้เอาวัฒนะไปแล้วจะสวนแล้ววินัยธรรมจิตทางขวามีสมชาติให้มาสมชาติแสงวิชัยโอ้
โอ้ย
ย
ไม่ผ่านสิทธิศักดิ์ครับมาดูตรงนี้ก็จิรพงศ์ออกมาทางซ้ายและย้ายทางขวาพิเชษเอียงซ้ายพิเชษซ้ายแล้วไม่ยิงครับโอ้โห
เอียงแล้วนะ วินัยลองซ้ายทีติดวรพจน์ตรงนี้เกทิ้งง่ายๆนะครับเมธี
แล้วก็
สิทธิศักดิ์กันหาจันทร์ ฝากมาขวาเลยนพร ลานนพรย้อนมาวสันต์ พิษณุแล้วก็ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ ศิริศักดิ์ครับเคลื่องมาแม่นยำมากเดชาตรงนี้วัชรินเติมมารัดด้วยซ้ายวัชรินแหม สมชาติบอลแรกลงดีแล้วก็ดีดเลย เมธีออกมาตรงนี้ครับวสันต์วิทยาการวสันต์เอ้ยหลอกดีกว่าวสันต์ยังไงมีปูพัฒนะมาเบียดวสันต์ไปเองครับวสันต์อาติดขึ้นตรงนี้วสันต์ทางขวาวสันต์สับวสันต์ยังไงมีปูมาบังทางอยู่ป้ายมาเมธีให้ที่เดชา
เด
ชา
เด
ชา
เด
ชา
แล้วก็โดนพิบลครับตัดได้อ้าวบอลตรงกลางไม่ดีครับเข้าทางเตชา
ทอน
เต
ชา
ทอน
ยังไง
เมธี
สวนมา
ได้ไหม
ตรงนี้
แล้วก็พิเชษโอ้โหดูบิดดูบิด
โอ้โหสวยว่ะ โอ้โห
ไม่มีสมองเลยนะ
เอ้ย
เตะแรงอย่างเดียว
เออ
โอ้ไอ้โป้งไปจัดกับข้าวไอ้โป้งไปจัดกับข้าวไปจัดอะไรดีวะ
เออ เงียวตกมา
วัชรินทร์ทีมไหนไอออสต้องอยู่ทีมนั้น
อยู่ตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามไอ้วัชรินทร์อัดเต็มข้ออย่างเดียว
เอ้ย ขาระเบิดโอ
โอ้อีกแล้วนะอีกแล้วนะ
้ย อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเลยปอไง
ย่อมาจาก
สปป.ลาวไงท้าวสัน
ระวัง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  นี่ระวังในทีมน้ำไปเอาแล้วเพื่อนนั้นแหละ
มาทิปมาไปทิปมาพวกนี้ สมชาติก็สนุกอยู่คนเดียวครับกระโดดตีลังกายิงอยู่นั่นแหละครับ
ได้ หมายถึงลูกบอล
แกก็ทำจู้ๆด้วยนะ อย่าเสียงดังไป
เขารู้กันหมดแล้ว
โอ้โห
พิเชษดูนะฮะ มันเหลี่ยมนี้มันก็ยังไม่ได้นะ วัฒนะยึกยักไหมวัฒนะดึงมนหมุนวนอยู่วัฒนะมาสองเลยบุญเหลือ วสันต์ ให้มาถึงไหมอาแล้ววินัยจะสวนแล้วตรงนี้วินัยขวามีวินัยทำเองวินัยจบเองแล้วก็เรียบร้อย
โอ้โหนี่ฮะ ตีไข่แตกได้จากวินัยอ่ะโอ้นี่
โอ้โห ธรรมวิจิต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 
โอ้โห เดี๋ยวพอแล้วเอ็กเป็นเอ็กโคมึงเอามาจากไหนนี่
ว่ะ เครื่องนี้ไม่มีนะ พิษณุฮะ ฝากมาตรงกลางบุญเหลือเอาแล้วหนึ่งตรงมาแล้วหาตุงที่สองฝากไปขวาวินัยเอาอีกไหมตั้งป้อมยัดยังวินัยยัดตรงซ้ายเรียบร้อย
4-2ครับแม่วินัยค้นเดียวเลย
เอาแล วเอาแล้ว
สมชาติไม่ต้องทำอะไรครับวิ่งหลอกไปหลอกมาพอครับ โอ้เตะทอนหมดแล้ว
น่าจะให้วินัยตั้งนานเนาะสมชาติยิงไปยิงมาหลายรอบแล้ว
ใช่
ส่งให้วินัยแต่ได้ก็จบแล้ว ว่าส่งทางขวา เดชาระดมสุขปาดมาตรงนี้วัชรินทร์พูนแสงแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับวัชรินทร์พูนแสงโอ้โห
ยิง
อะ ยิงเหรอ มันมีแต่แกกับตะข่ายกันหลังแกยิงใช่ไหม ชาญชัยเหลี่ยมนี้ได้ไหมเอ้าจะสวนได้ไหมโอ้โหยังเป็นลูกทุ่งของทางอนาคตไทยเอตลาดบางแหวคิวอะ ธิติศักดิ์กันหาจันทร์ แล้วก็เอาแล
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย้แฮตทริกเลยบ่
ว แฮตทริกเลย
แฮตทริกเลยบ่
แฮตทริกเลย
เอาเฮ้ย
โอ้ย
เอาไปละเฮ้ย
อาบาเฮ
เอาไปละโฮ
วินัยธรรมวิจิ
โอ
ตรเอาแล้วเอาแล้ว
้ แม่หนาวเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
ให้มาวินัยจะหาประตูตีเสมอธีรพงศ์ตักมาใหม่ผ่านอเนสโดสาตุสุบันวางใส่ด้วยขวาตรงนี้ ยังตบ
ยาวเลยครับออกมาทางซ้ายครับมีสองตัว
วัฒนะ
แล้วก็
สับ
ให้
วินัย
ลั่นกันไป
วัฒนะเอ้ย
ใส่ลูกนี้
นพพรพิวไปไหมนพพร ขวามีนะครับวรพลสุขาเทพตั้งป้อมวรพจน์ ไม่ได้แล้วดู
เฮือ เอาดูก่อน
พิษณุโค้ง
โอ้โหสมชาติไม่ยอมโฉบ
พิษณุ
ครับเป้าในบอลนี่คือย้ำอยู่กับทางด้านวินัยอย่างเดียวเลยครับวินัยอยู่ไหนให้ไปตรงนั้นแล้วดูไอซันโดผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านไป
ฟาวแล้ว
บอลไปได้
แต่คนยังอยู่
โอ้โห
ลองแหมฉลับแล้วออก
ไม่ถูกคู่มาวันหลังชนกัน
ถ้าไม่ถูกคู่นี่ไม่เจอใครเลย
มาไม่เจอกัน
เอาแล้วเนี่ยซานโดมีมือเอารีบแล้วครับรีบแล้วเวนอมยังไงเวนอมบอมยาวมาตรงนี้โอ
โอ้โหอยู่มือ้ มองแล้วโอ้เอาแล้วโต้เร็วเลย
ย อเลซานโด
ซานโตสอเล็กซานโด
สุมามัง ซานโตส
สุมารามาออกมาทางขวา
เอามาวิทูล
ให้ก็
ซานโตส
ไม่ยิง
ได้ไหม
อย่างนี้มึงไม่ยิง
ที่ไอ้ที่แคบๆบอกกูใส่จังเลย
โอ้ ใส่ใหญ่เลย
เอาเลย
มาใหม่สิ
ความมี
วิทูลบอลแรก
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
บุญเหลือสวนมาพิเชษดับได้แล้วตัวนี้วินัยยาวไปหน่อยอ่ะ
บอลทะลักมาถึงว่าสันก็จะเป็นเกมสวนกลับยัดข้างในมาประตูพิษณุจับแล้วกดบอลจะโต้เร็วจะโต้เร็วอึบอึบไม่รอแล้วกูไปเองดีกว่า <coughs> ต่อสิกูไอ้ขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยเป็นไรวะ เอาแล้วยังไงพงศิษฐ์ไม่ใช่พงศิษฐ์แล้วซ้าย ตรงนี้มาสมชาติ โอ้ยยังไม่ผ่านมาละ ไอ้ก้อยวะ
ทุ่มขึ้นมาโดนสุรพร
ตรงนี้ วาสัน
เออดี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 ใส่ก้อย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 
แล้วก็จับได้อยู่เอ้ยคุณลดเสียงไอ้โค้ดได้
ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้ เร่งแล้วปี
จีรพงษ์
กองเชิดแล้ว ออกมาทางขวา
วินัย
วินัยทำมันไม่จิตกระแทกออกมาให้สายเต็งสี่โอ้ดูครับ
โอ้วัชรินทร์แก
อยู่ตรงนี้ดีที่สุดแล้วแหละ
ใช่ เมธีออกมาจังหวะนี้ไม่ทันแล้วครับ